มา นี่ บักพร้าวของแท้พี่น้องมาครับแก้มือมือนั่น กระเจียวขี้เพียคนๆโอ้ย สุดยอดเลย อืม บ่เหนียว อืม ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอีแอบแสบนะครับ อยู่เถียงหน้าหน่อยพี่น้องนี่ครับอยู่สวนอยู่ทงไฮทงหน้าคือเก่าพี่น้อง มือนี้แก้มือครับจัดเสือร้องไห้มาแก้มือมือนั่นพี่น้องมือนั่นมันหยาบโพด <laughs> นี่พี่น้องจัดบักพร้าวนี่นี่นี่บักพร้าวเด้อแต่พี่น้องว่าหมองได้มันคือบักพร้าวนี่ครับบักพร้าวอันนี้เป็นเนื้อเสือแต่ภาพรวมก็เอินเนื้อเสือหรือเอินบักพร้าวก็ได้พี่น้องนี่ครับ ได้มาโลหกขีดพี่น้องจัดมาเต็มๆมาแก้มือมือนั่นนะครับ มากับแจวขี้เพียคือเก่าพี่น้อง แจวกี่เพียผมปรุงใส่ดีขมๆนี่ครับคนๆเลย แซ่บแน่นอนมือนี่แก้มือพี่น้อง มือนั่นมันหยาบนะครับ <laughs> มาครับนี่ครับบักถั่วบักแตงต้นหอมผักชี มีบักดินฟ้ามานำพี่น้องนี่สองข้างแต่เนี่ยเห็นนะครับ โหระพามาก็ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง นี่ครับ มาพี่น้องมา มือนั่นมันบ่ค่อยคมปานไหนเนาะครับมือนี้ผมรับมาแล้วครับนี่เนี่ย แต่ก่อนที่แซ่บก็เนื้อเสือนะพี่น้องเนาะ กินเนื้อกินไข่ มันก็อาจสิอันนี้เนี่ยก็ขออนุญาตแก้ข่าวด้วยพี่น้องเด้อ ก็อย่าว่ากันนะพี่น้องมันต้องคู่กันนะอันนี้นะครับ กับอีกอย่างหนึ่งผมเนี่ยมันเป็นความชอบส่วนตัวนะครับบ่ได้แนะนำให้แก้ข่าวตามนะพี่น้องเด้ออันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้มันเป็นความชอบส่วนตัวสื่ออย่าว่ากันนะพี่น้องขออนุญาตแก้ข่าวครับผม เอ้ย โอ้ มาพี่น้องผมที่ปาดแล้วบักพร้าวก็นี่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  นี่ละที่พี่น้องว่าหมองไหนมันบักพร้าว นี่แหละครับ บักพร้าวแท้เลยพี่น้อง โอ้มือนี่คือสิมันบักพร้าว นี่ครับ ขี้เพียกคนๆเลย มาพี่น้อง อืม บ่ผิดหวัง อืม แก้มือได้อยู่พี่น้อง มีกับเขาพี่น้อง อืมหาง่ายๆนี่แหละบักพร้าวพี่น้อง โอ้ โหสุดยอดพี่น้องมื้อนี้ บ่หยาบบ่เหนียวขึ้นมานั่นเลยครับแก้มือมื้อนี้ จัดมาโลหกขีดเลยพี่น้อง นี่เฉือนง่ายๆเลยพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับ อืมนี่แหละพี่น้องเอาวางทางนี้ให้เห็นนำ บักพร้าวแท้พี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง ที่พี่น้องถามนะครับหม่องใดมันส่วนบักพร้าว นี่ล่ะพี่น้องของแท้ ที่ผมบ่หั่นมาก่อนนี่เพื่ออยากหั่นให้พี่น้องเห็นนำพี่น้องนี่แหละครับ แก้มือเด้อมื้อนี้เด้อแก้มือเด้อ แก้มือพี่น้องแก้มือโอ้ย เมืองพี่น้องแกนๆเลย อืมงามครับมื้อนี้ อบต.สู้เราโทรบอกเลยพี่น้องเจ้าของเขียงครับ เขียงมาทำใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ละเพิ่นโทรบอกแล้วโอ้ยมาเอาเด้อมาเอาเด้อบักเผาบักยางแกนเพิ่นนะบักยางแซ่บ มาพี่น้องมาบัดนี้เอามาหั่นให้พี่น้องเห็นแบบนี้แหละมันยังแซ่บครับ มาลุยกันเลยพี่น้องบัดนี้ ซิมคำหนึ่งเมื่อกี้โอ้สุดยอด มา นี่ บักเผาของแท้พี่น้องมาครับแก้มือมือนั้น กระเจียวขี้เพียคนๆโอ้ย สุดยอดเลย อืม บ่เหนียว อืม อืม <laughs> อืม โอ้ มื้อนี้แก้มือผ่านพี่น้อง ออกมันๆหอมๆบ่เหนียวเลยครับมื้อนี้ อืม จะได้มื้อนี้พี่ว่าพี่อ้ายเพิ่นบ่ว่าง กันเอาพี่อ้ายมานั่งนำมื้อนี้นะครับมื้อนั้นมันเหนียวโพด อืม อืม โอ้ แซ่บขนาดมื้อนี้ หอม แจ่วก็แซ่บ อืม บักพร้าวเด้อพี่น้องบักพร้าวบักพร้าวหรือเสือร้องไห้อันนี้ได้ของแถมมาเลย อืม น่ากับเพชรเลยนะพี่น้อง อืมสุดยอด อืม ส่วนนี้มันพี่น้อง มีดเข่าอยู่เด้อพี่น้อง มื้อนั้นมีดกับพ่อเขา มันเจอเนื้อมันก็หยาบ แต่มื้อนี้แบบโอ้ โอ้ยอยากให้พี่น้องอยู่ไกลๆเด้อ ถ้าพี่น้องในเมืองมื้อนั้นเนาะ อยากให้เมืองมื้อนี้อีกไหมครับ <coughs> อืมสุดยอดอีหลีมื้อนี้ พี่น้องว่ามื้อนั้นโอ้ยมีดคือจังบ่แม่นมีดนี่มีดย่านเมีย ภาษาเมียพี่น้องเอ้ยผมบอกคำเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> เนาะ ซ้ำเมียผู้ใดสิบ่ย่านโอ้บ่แม่น บอกคำเดียวเท่านั้นล่ะเมียเนี่ย โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง ไม่มันบ่ถนัดซื่อๆดอกพี่น้อง อืมมีดมันกับเขาอยู่เนี่ย อื้อหือเอา ซอยเป็นน้ำกินเป็นน้ำพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เมืองอีกนะครับ นี่คือเนื้อบักพร้าวของแท้พี่น้อง เป็นเนื้อบักพร้าวถ้าเขาเอื่นคือเนื้อเสือ ร้องไห้หรือเนื้อติดมัน ในส่วนหน้าอกมันมันจะมีก้อนบักพร้าว นี่ก้อนมันจะอยู่นี่เนี่ยอันนี้ผมได้มาแล้วข้างล่างมันก็จะเป็นเนื้อติดมันแต่ก้อนบักพร้าวคือตัวนี้ โอ้ เม็ดน้อยๆนี่ได้การอยู่พี่น้อง อืม แซ่บพี่น้องมื้อนี้ แจ่วก็โอ้ฝีมือ อืมอืม ฟังเสียงหย่ำพี่น้อง ออกมันๆหอมๆอันนี้บ่หยาบ แกมือได้แล้วพี่น้อง มื้อนั้นหยาบไปดีพี่น้องแต่แต่พี่น้องในเมืองคลิปนั้นเนาะ โอ้ บ่พี่ดังเลยมั้ยนี่ โอ้ย ข้อดีของเนื้อเสือพี่น้อง เนื้อเสือมันสิบกุย เอาไปเข้า คำว่าบกุยของผมนี่คือ ถ้าบางคนกินเนื้อเนี่ย สิเหม็นสาบมันพี่น้องนั่นแหละคำว่ากุยของผมเนาะ แต่เนื้อเสือนี่บ่มีกลิ่นแบบนั้นเลย คุยแบบคนๆพี่น้อง เดี๋ยวต้มเนื้อนะพี่น้อง หรือว่าจะกินหรือย่านว่าจะกินตัวนี้นะ เอาเนื้อน้ำ อืม ตรงเนื้อ เหนียวกว่าตรงนี้อีกพี่น้อง <coughs> เนี่ย ตรงเนื้อเนี่ยเหนียวกว่านี้อีก นี่นี่เราได้บักพร้าวแท้ อืม เหนียวแต่ยำได้พี่น้อง อืม เนี่ย ตัวนี้บักพร้าวเลย เมื่อกี้เป็นเนื้อมันเนื้อติดบักพร้าว อันนี้บักพร้าวเลยเนื้อเสือเนี่ย อืม ส่วนนี้มันเป็นหนัง ครับ เสือหน้าตรงหนึ่งบักพร้าวมัน มีดเขาอยู่ได้พี่น้องบ่แม่นบ่เขา นี่ครับ นี่เห็นบ่พี่น้องมันจะแกนๆ เป็นสันๆ มาพี่น้อง วันนี้บ่ผิดหวังเลย อืม มื้อนั้นเนี่ยยำยังยังยาก มื้อนี้นี่นิ่มๆ อืม มันมัน ออกกรุบๆกรอบๆเลยพี่น้อง โอ้ อืมถ้าได้แบบนี้เนี่ย แซ่บ นี่แกนทั้งสี่พี่น้อง จับ เอาครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จัด แก้มือนะพี่น้องเนาะ จัดเป็นเสือร้องไห้นะครับหรือว่าบักพร้าวนะพี่น้อง ผมได้บักพร้าวแท้มาพี่น้องมื้อนี้บ่ผิดหวังนะครับแก้มือคลิปนั่นนะครับที่ผมจัดเนื้อเสือมามันสิออกหยาบๆแน่นะครับ แต่มื้อนี้ได้แบบกรุบๆกรอบๆพี่น้องยำโอ้ยมันหอมแซ่บ ยำง่ายพี่น้องบ่หยาบครับ ที่เหลือนี่ผมผมจะจัดอีกพี่น้อง ตอนนี้ก็จัดกับพี่น้องซ้ำนี่ก็นะครับสิกินให้หมดเลยมันบ่หมดดอกพี่น้อง เอาความแสบมาฝากพี่น้องในมุมที่ แก้มือว่ามันหยำง่ายพี่น้องครับถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อ ผมก็สิ จัดของแสบๆมาสู่พี่น้องแบบนี้อีกละถ้าอันใดที่มันมันมันบ่นี่ก็สิแก้มือแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาแบบให้มันได้ความแสบแบบนัวๆเลยแหละ ครับ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่พบกันคลิปหน้าได้อพี่น้องเนาะ สิจัดความแสบยังมาฝากพี่น้องกันรอรับชมนะครับ พบกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ